สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาทดลองปลูกมอนสเตอร่าจากเมล็ดดูนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการดูแลและปลูกของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ไปเลย อันนี้เป็นเมล็ดมอนสเตอร่านะครับที่สั่งมาจากทาง Shopee ใน 1 ชุดเนี่ยมีทั้งหมด 10 เม็ดนะครับ สังเกตว่าเขาใส่ตัววัสดุปลูกมาให้ด้วยในนี้นิดนึงนะครับ คงแบบเห็นปะพอเขาอยู่มาเนี่ยมันก็จะมี รากงอกออกมาบ้างแล้วนะครับ ก็แปลว่าเนี่ยปลูกมานั้นน่าจะรอด เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันแล้วเรามาดูอัปเดตกันอีกทีนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับในการปลูกมอนสเตอร่าจากเมล็ดสำหรับวัสดุปลูกผมใช้เป็น peat moss แล้วใช้กระถางเล็กๆในการเพาะครับ ผมใส่ peat moss ลงไปค่อนกระถาง จากนั้นผมก็จะวางเมล็ดลงไปตรงกลางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำ peat moss มาโรยข้างบนครับ ตอนนี้ก็เอาลงดินหมดทุกเมล็ดแล้วนะครับมีทั้งหมด 10 เมล็ด แล้วก็กลบหน้าดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารดน้ำแล้วเราก็ตั้งเขาไว้ในที่ที่ร่มรำไรนะครับ ที่มีอากาศถ่ายเท แล้วก็มารอดูการเจริญเติบโตของเขากันต่อ อันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับในการปลูกมอนสเตอร่าจากเมล็ดนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกต้นเนี่ยมีความงอกขึ้นมาจริงๆอะมันงอกขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 2 วันที่ 3 แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีต้นนี้เนี่ยที่ดูเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมผมมีไปแงะเขาขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีงอกขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าเพื่อนนิดหน่อยนะฮะแต่ต้นอื่นเนี่ยก็คือมีการแทงขึ้นมา อย่างเร็วนะครับเดี๋ยวเราก็ดูต่อไปนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องรดน้ำเขาเยอะนะครับ ใช้การใช้แบบสเปรย์ฉีดน้ำเอานะครับ ใช้ฟอกกี้ฉีดเอา ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะชื้นเกินไป อาจจะทำให้เกิดการรากเน่าได้นะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยในกระถางนี้ จะเห็นได้ว่าหน้าดินของเขามีความแห้งเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้สเปรย์น้ำฉีดเอานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่มันยังเปียกๆอยู่อย่างนี้เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยไปทำอะไรกับมันมากนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกลัวเขาตายเหมือนกัน เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกในการลองปลูกแบบเมล็ดนะฮะ ผ่านมา 3 อาทิตย์กว่านะครับ ทุกๆต้นเนี่ยออกใบมาแล้วนะครับ ก็ บางต้นเนี่ยเริ่มที่จะมีใบที่ 2 ออกมาแล้วนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยเห็นไหม ใบที่ 2 งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้เนี่ยก็กำลัง มีหน่อขึ้นมาเหมือนกัน แล้วตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้ว 1 เดือนครึ่งนะครับกับเจ้าต้นมอนสเตอร่าจากเมล็ดนะครับ ตอนนี้ทุกต้นงอกขึ้นมาแล้วอยู่ในสภาพนี้นะครับ มีการงอกงามได้ดีเลยนะฮะแต่บางต้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า โตช้ากว่าต้นอื่นๆ ก็มีนะ มันก็คงเหมือนคนแหละที่มีการเจริญเติบโตที่ไม่เท่าเท่ากันนะครับ แต่ว่าทั้งหมด 10 เมล็ดที่ผมซื้อมาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการงอกทั้งหมด 100% เลยนะครับ ไม่มีต้นไหนที่ไม่งอกขึ้นมาเลยนะฮะ เพียงแค่มันจะมีบางต้นที่ช้ากว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยอย่างต้นที่ โตเก่งๆเลยเนี่ยก็จะมีแบบนี้แล้วนะครับ2ใบ คือโตเร็วเหมือนกันนะสำหรับ1เดือนครึ่งได้เท่านี้เนี่ยผม happy มากเลยนะครับเนี่ยบางต้นเนี่ยก็เนี่ยอย่างนี้นะครับบางต้นมี2ใบแต่ว่างอกอันใหม่ขึ้นมาตรงข้างล่างอย่างนี้ด้วยอ่ะมันก็ดีนะบางต้นที่ช้าๆก็จะมีแค่1ใบแต่อีกใบหนึ่งก็กำลังออกมาก็ถือว่าโอเคนะตามเพื่อนเขาทันโดยที่ดินที่ผมใช้เนี่ยก็คงเหมือนเดิมเลยนะครับคือ peat moss 100% นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยด้วยความที่พอเขาเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับผมก็เริ่มที่จะมีการให้ปุ๋ยเขาเป็นปุ๋ยคอกโรยลงไปข้างบนบางๆนะครับคอยเช็คดินเขาอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยมีความแห้งแค่ไหนแต่ว่าไม่ได้รดบ่อยมากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแห้งเกินไปผมก็จะเอาน้ำพรมๆเอาฟอกกี้ฉีดๆนะครับให้มันมีความชื้นอยู่ แต่ก็จะพยายามไม่ให้มันเปียกแฉะมากเกินไปไม่งั้นเนี่ยผมกลัวว่ามันจะรากเน่าแต่โดยรวมผ่านมา1เดือนครึ่งแล้วอยู่ในสภาพนี้ผม happy มากเลยนะยังไม่มีต้นไหนที่ตายนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่ารากเขาเริ่มที่จะเลยออกมานอกจากกระถางแล้วเนี่ยผมคงจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เป็นมะพร้าวสับ 100% ผสมกับเจ้าตัววัสดุเก่านะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีการใส่พวกปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องตกใจนะที่ใบใหม่ของเขาเนี่ยยังไม่มีแฉกเพราะว่าเขาเป็น baby อยู่นะครับเป็นใบรูปหัวใจอย่างนี้นี่คือเรื่องปกติกว่าที่เขาจะมีใบแตกออกมาเป็นแฉกเนี่ยผมอ่านมานะครับประมาณ 1-2 ปีเลยแหละทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงการดูแลของเราด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยผมก็คงจะถ่ายวิดีโออัปเดตนะครับว่าลูกๆของผมทั้ง10ต้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยวิธีการปลูกเพาะมอนสเตอร่าจากเมล็ดเนี่ยก็เป็นวิธีที่น่าสนใจสำหรับใครที่รักต้นไม้เลยนะครับเพราะว่าเขาปลูกง่ายมากไม่ต้องใช้ skill อะไรมากมายเลยนะครับปลูกแล้วก็รอดด้วยนะครับเพียงแค่ใช้เวลาแค่นั้นแหละแต่ผมรู้สึกว่าอย่างนี้มันมีความผูกพันมากกว่านะเพราะว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีใบอ่ะมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยมันคือลูกๆของเรานะครับมีความผูกพันอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเขาถึงเวลาโตมากกว่านี้เนี่ยผมก็คงจะย้ายเขาไปอยู่ที่บ้านใหม่หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับมากันสั้นๆบ้างเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรผมจะพยายามแซมคอนเทนต์ต้นไม้เข้ามาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะไปตามผมที่เพจ Uncle Bank หรือว่าที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับผมจะ active ใน Instagram มากกว่านะมา say hello กันก็ได้หรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยวันนี้ผมขอตัวก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย